ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามี Koenigsegg ด้วยค่ะ
เท่าไหร่คะยี่สิบ up
ประมาณร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใบไหนที่เป็นแบบอยากได้มากแล้วยังไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยมีไหมคะ โอ้โหแต่ละใบ
นี่ มันคือเป็นเพื่อนของใบนี้แต่เป็นสีขาว
โอ้ย
แนะนำ Birkin หรือ Kelly ก่อน บอกว่ามีแต่ Lamborghini เป็นโรงเรียน
โรงเรียนสำหรับน้องแทน
ใช่ให้น้อง
ใช่ก็ฮาเลลูยาค่ะพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใบนี้พี่ขวัญนี่ได้เมืองไทยหรือว่าเมืองนอกคะ
เมืองไทยหมดเลยค่ะ
หุยอันนี้คือยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อนี้
เออจริงๆพี่เป็นคนซื้อเลยไม่ค่อยดูยี่ห้อแต่ยี่ห้ออะไร
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ เรามาบ้านใคร เธอเธอดูรถฉันสิ
ฉันตื่นเต้นมาก ขอให้ดูรถเด็กนิดนึงค่ะ ไม่ใช่แค่รถผู้ใหญ่นะคะ
ไม่ใช่แค่รถผู้ใหญ่
รถเด็ก
น่ารักมา
จะบอกว่ามีแต่ Lamborghini
กเรามาบ้านใครมิง
มาบ้าน Queen of Beauty Supplement คุณ
อันเนี้ย แม่ขวัญเขาเรียกแม่ขวัญ
แม่ขวัญแห่งวงการอาหารเสริมที่ช่วยเรื่อง
เสิร์ฟ
skin นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับ
ใช่ปะ แม่ขวัญ
แม่ขวัญแต่เราจะต้องขอเรียกพี่แหละ เพราะวัยเราก็น่าจะแม่เหมือนกัน
กักกัก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
มีมิก้า cafe
มาฝาก
อ๋อค่ะ
มิก้ามาฝากนะคะแต่
มาฝากพี่
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ว่าพี่ขวัญไม่ทาน พี่ขวัญไม่ทานกาแฟใช่ไหมคะอันนี้เป็น
ไม่ทานกาแฟ แต่ชอบทานบ๊วย
โซดาบว
ได้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่
ย
อันนี้เป็นขนมปังเนยสดนะคะ
ะ อาจารย์ของโปรด
โบโบ
เบา
วันนี้แขกพิเศษมาก เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องชาริสมาดิฉันก็ทานค่ะ ทานแล้วผิวดีวันนี้
แต่ว่าวันนี้มีมีตัวใหม่นะ
ยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ฉันยังไม่เคยเห็นค่ะ
ค่ะ
แรกเริ่มให้ให้แนะนำตัวก่อน
แต่ก่อนที่พี่ขวัญแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ตอนนี้ขวัญก็เป็น ซี เอช โอ ค่ะตำแหน่งก็คือ Chief Happiness Officer
กำลังจะถามว่า ซี เอช โอ คืออะไร
ใช่ ซี เอช โอ ก็จริงๆทำทุกอย่างเลยนะทำให้องค์กรเรามีความสุขพนักงานมีความสุขผู้ร่วมทำธุรกิจก็ต้องแบบมีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ชอบ
นอกจากในส่วนของ Sharisma ค่ะ พี่ขวัญมีมีธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
ตอนนี้อย่างบอกว่าพี่เป็น ซี เอช โอ ของ Cherish Holding ของเราเนี่ยเราก็จะมีทั้งแบบ
ค่ะ
Lamborghini ที่พี่ต้องดูแลใช่
นั่นไง สีเหลืองอยู่ข้างหน้า
ใช่
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นของน้องเบบีด้วยค่ะ
<laughs>
นี่เรามี Koenigsegg ด้วยค่ะก็เป็นแบบ hypercar ก็ราคาเขาแบบว่าสุดแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ โอ
สุดนี้เท่าสุดนี้กี่กี่
ค่ะ
digit คะ จะได้นับ มือหนูหนูมือหนูจะพอไหมคะ
<laughs>
ไม่น่าจะพอ น่าจะแบบเท่าไหร่คะยี่สิบ up
ประมาณร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
โอเคค่ะ
มีหน้าเราไม่เคยได้ยิน
คันละร้อยกว่าล้าน
ไม่เคยได้ยินเลย
ชื่อเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็บอกว่าต้องใช้ประมาณสิบมือรวม โอเค
แล้วก็มี iRobot ค่ะ
มีสองแบรนด์ แล้วก็มี iRobot
ใช่ iRobot เราชอบ Lamborghini เราชอบ Koenigsegg จริงๆแต่ยังไม่มีปัญญาซื้อไงเราก็ได้แค่ชอบแล้วลูกมันเป็นร้อยล้านไม่ได้
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ
ถึงซื้อก็ไม่ได้เพราะว่าแย่งกันค่ะเรานำเรานำเข้ามาหกคันตอนแรกเรานึกว่าแบบโหจะเหลือให้เรามา
ฮะ
ค่ะ
ยนต์ฉกหน่อยปรากฏไม่หมดเดียวไปแป๊บ
แสดงว่า
ไอหกคันเนี่ยเหรอคะคันละ
เดียว ใช่ค่ะ
หกร้อยหก
ร้อยเนี่ยเหรอ
ร้อยร้อยกัน
ร้อย ล้านหกร้อยล้าน มาจากประเทศอะไรคะโทษที
โอ้
มาจากสวีเดน
อ๋อมาจากสวีเดน
โอ้ยแล้วพี่ขวัญมี Lamborghini กี่คันคะที่บ้าน
เอาจริงๆนะคะไม่มี เพราะว่า
อ้าว
จริงๆพอทุกครั้งที่มีปุ๊บ
ขายหมด
โอ้ทำไมรู้ว่า
ขายหมดเลยเหรอคะ จริงเหรอคะ
บอกพี่นัทจริงๆบอกพี่นัทวันเกิดเนี่ยวันเกิดขวัญนะเดี๋ยวพี่นัทจะให้เราปรากฏว่าเป็นเจ้าของอยู่ได้ประมาณไม่กี่เดือนมีลูกค้าขอพี่นัทก็จะมาบอกว่าแบบลูกค้าอยากได้ให้ไปเถอะคนอ้าว
ค่ะ
ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดของขวัญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องจอง
พี่นัทก็บอกขายไปเขาจองนานเขาถึงอยากได้รถเราที่
ว่า ใช่ไหมคะ
อ๋
มีอยู่แล้วเนี่ยใช้อะไรที่
มาแล้วก็จะเอาเลย
อ
มีมาปุ๊บมาปุ๊บเอามาวางขายแป๊บเดียวไปเลยค่ะ
ที่ลักษณะเดียวกันเลยนะคะกระเป๋ากับรถนี่คือ exactly the same
ใช่ ค่ะ
อยากจะขึ้นไปดูแล้วว่า
ใช
เดี๋ยวก่อนนะเราคุยตรงนี้หมดหรือยังเราคุยตรงนี้หมดหรือยัง
่ แต่นี่เอานี่ก่อนยังไม่หมดค่ะเพราะว่า
งานยังไม่หมดค่ะ
เอานางยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะเพราะว่าอยากจะทราบค่ะว่าก่อนที่จะเริ่มทำ
ค่ะ
Sharisma เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นจุดประกายพี่ขวัญอันนี้ก็พูดถึงชาริสมาชาริ
อ่า
ชา
มา
สมาก็
ริสมามา
แล้วมาแล้ว
มาค่ะ
พี่ขวัญเริ่ม Sharisma ยังไงคะ
เริ่มเพราะว่าตั้งใจที่จะมีลูกอีกคนนึงเราต้องเกริ่นไปยาวมากเพราะพี่มีลูกคนโตเนี่ยปีนี้สิบห้าพี่พยายามมีลูกมาตลอดนะแล้วก็ล้มเลิกไปตอนที่น้องประมาณเจ็ดขวบรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแบบคนที่สองมาตลอดทำไมยากจังทำไมคนแรกง่ายก่อนที่จะท้องคนนี้ประมาณ
ท้อง
ค่ะ
สองปีอยู่ๆก็ท้อง
ค่ะ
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 รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สบายไหมกินยาใหญ่เลยอะแล้วก็สิวขึ้นอีกสิวขึ้นกินยาสิวพอไปตรวจปุ๊บท้อง
โอ้ย โอ้เราเรา
ร้องไห้แล้วปรากฏว่าพอเราตรวจไปน้องก็แบบไปพัฒนาต่อีไปเองใช่
อืม แรงด อ๋อเหรอคะ
ใช่เราก็เลยหลุดไปเป็นการจุดประกายเฮ้ยแบบเราท้องได้นี่ตอนนั้นประมาณสามเดือนเรายังแบบอ้วนอะรูปร่างเราก็เปลี่ยนอะพี่ก็ไปหามาว่าคนท้องควรจะต้องทาน
อ๋อ อืม อืม
astaxanthin นะมันจะได้มีแบบต้านอนุมูลอิสระมันก็คือยี่ห้อแอสตาเรียวค่ะมาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วเราก็ไปเจอคอลลาเจนยี่ห้อที่ดีที่สุดในโลกเลยชื่อเว
อืม อ๋อ
ค่ะ
ลเน็กโชคดีประกอบกับไปเจอกับทางโรงงานรู้จักกับเจ้าของโรงงานเขามีสามารถนำตัวนี้ตัวนี้
ค่ะ
เข้ามาได
ตัวนี้ที่พี่ขวัญ้ทานแล้วเอามารวมกันได้จริงๆเพื่อ
เออ
ให้หลังคลอดแล้ว
ฟื้นฟูตัวเอง
เพื่อจะได้กลับมาให้เราเป็นแม่ที่ยังแบบว่าอายุไม่เกี่ยวอ่ะสิบปีพี่ก็จะห้าสิบกว่านึกออกไหม
อ่า
รบรบกวนขออนุญาตดูค่ะ
สามารถที่จะแบบ ตอนนี้สี่สิบสามค่ะปีนี้
อุ้ยพี่
ไม่ได้
มิ้นกับเฟิร์นปีหน้า สี่สิบเอ็ด ค่ะฮาเลลูยาค่ะพี่ค่ะเราว่าแอสตราที่อันนี้อยู่ในนี้ด้วยเหรอคะ
ทาน อยู่ในนี้ด้วยนี่ไงข้างหน้ากล่องก็มีคอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ละเอียดมากๆค่ะสามารถดูดซึมืได้เลยแนะนำให้ทานตอนท้อง
อ ม กำลังการ
ตอนตื่นตื่นนอนแล้วทานเลยใช่ไหม
ว่างค่ะใช่ ค่ะ
อืมมี
คะ
Product ใหม่ด้วยนะคะ Charismeta เรื่อง
ก็ ในเรื่องระบบการเผาผลาญคือบางคนแบบเฮ้ยฉันอยากผอมฉันอยากผอมแต่ว่าทานยาลดความอ้วนอดอาหาร
ค่ะ ไม่ work
อืม
ระบบเสีย
จริงๆมันทำให้ระบบเมตาบอลิซึมเราเสียไปเลยแล้วอะไรจะไปเลี้ยงหัวใจอะไรจะไปเลี้ยงสมอง
อืม
ทุกอย่างจะรวนไปหมดเลยค่ะจะแย่น่ากลัวมากพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ทุกอืย่างของพี่เลยค่ะก็แนะนำให้ทานคู่กันค่ะ
อ ม เออ
ค่ะ
น้ำหนักพี่ก็ลดลงมาประมาณตอนนี้ สี่ห้า โลแล้วมันมันอย่างปลอดภัยต่อสุขภาพแต่ว่ามันก็อยู่ในกระบวนการ
อาทิตย์โลก็ไม่ healthy
รอเลยค่ะ
ที่ยังจะผอมไปเรื่อย
แต่ตอนนี้เราก็รอด้วยนะข้าง
อยากจะขึ้นไป
ๆเอาไปดู
บน
ดูใช่ได้ค่ะนั้นเดี๋ยวขอรบกวนไปดูห้องบ้านพี่ขวัญข้างบน
ข้างบนนะคะ ค่ะแต่มันล็อกหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปค่ะ อันนี้ก็ของของบับเบิ้ลเหรอคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นที่ดูดผม
ดูดดูดดูดที่
เหมือนแบบ
หลุดผม
ผม bubble ค่ะ
โอ้ยสิ
อุ้ยนี่
อันนี้พี่ขวัญสะสมเหรอคะ
ใช่พี่ชอบพี่เป็นคนชอบแบบสะสมพวกนี้พวกตุ๊กตาอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ก็คุยเรื่องธุรกิจมาเรียบร้อยนานมากนานมากเพราะไม่ใช่อะไรนะ
ตอนนี้ละลานตาตื่นเต้น
ingredient มันดีมากจริงๆแต่ตอนนี้เราก็อยากมารู้ถึง signature look ของพี่ขวัญ พี่ขวัญเป็นคุณแม่ที่แต่งตัวแบบเปรี้ยวแล้วไม่ก็คือเปรี้ยวหวานผสมเนาะเปรี้ยวหวานผสมตั้งแต่แบบตั้งแต่วัยรุ่นไหมคะ
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวหวานผสม
อ่าถ้าถ้าตอนวัยรุ่นแบบเราก็กล้าแต่งขึ้นไงพอมาตอนนี้แล้วทุกคนจะแบบฮะอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยพอพูดถึงอายุแล้วเขาจะทำหน้าแบบทำไมยังแต่งอย่างนี้เราก็รู้สึกไม่ค่อยแบบเออ
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าพี่ขวัญชอบแต่งตัวตั้งแต่ไหนตั้งแต่
ไม่อยากเดามากแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นคนฟุ้งฟิ้งมาก
เอาเป็น
ไรใช่ไหม
ใช
คนฟุ้งฟ่
คะ
ฟุ้งฟิ้งแบบ
ิ้ง
พี่ขวัญชอบแต่งตัวแนวไหนสไตล์ไหนอย่างเงี้ยคะ
คือมันแล้วแต่ช่วงมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าให้นมลูกก็ต้องเป็นทรงเดียวเลยคือสามารถที่จะปลดกระดุมแล้วก็ให้นมได้เลยแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็มีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเออแบบแขนกุดเรายังไม่มั่นใจอย่างเงี้ยก็ต้อง
อ๋อ
ค่ะ
พยายามหาอะไรมาบังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแค่อ๋อแล้วอย่าง signature look ตอนนี้อะคะเหมือนแบบวันอยู่บ้านอย่างเงี้ยจะหยิบสุด
คือตอนนี้มันเอาจริงๆนะอยู่บ้านใส่ชุดนอน
จริงเหรอ
เมื่อกี้ลูกถึงงงมากก็แบบนี่
วันนี้แม่สวย
มันแม่แม่แม่หรอคือแบบมอง
แต่ว่าชุดนอนน่าจะไม่ธรรมดาชุดนอนน่าจะเป็น
ก็
silk ไหมคะเพราะว่าพี่ขวัญบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยก็คือชอบใส่ใส่ชุดนอนเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะยุคโควิดแล้วก็
ใช่
อยู่บ้านสบา
น้องยังเล็กอยู่
ค่ะ
ยๆ
แต่ถ้าสมมติต้องออกงานแบบสังคมพี่ขวัญจะเลือกเสื้อผ้ายังไง
นี่ชุดนี้พี่ขวัญเลือกมา
ชุดนี้ไม่ธรรมดานะคะอันนี้น่าจะเป็น gala dinner เม็ดได้นะ
แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแบบใส่สั้นก็ได้นะเวลาสั้นๆพี่ก็กล้าเพราะว่ามันมันไม่ได้ยาวแบบล
ค่ะ มันไม่ยาว
อ๋
ากใช่พ
กุย
อ
แต่เนี้ยนึกี่ภาพเป็นแบบ
ก็รู้สึกว่าพี่ safe ตัวเนี้ย
อย่างตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรคะพี่ขวัญ
มิดิมิดิมิดิ
ขอดูหน่อย
<laughs>
ออสการ์เด
ออสการ์เด
อ๋
ลเรนตาค่ะ
เรนตา
อ
ไม่น้อยไปไม่เยอะไป
นะคะ
ใช่แล้วปกติพี่ขวัญชอบใส่ที่คาดผมอยู่แล้ว
ก็จะใส่บ้างเพราะอยู่บ้านเนี่ยใส่เพราะอย่างน้อยเรารู้สึกว่าเราหน้าโทรมเรามีอะไรอยู่บนหัวมันก็
อ๋ออยู่บ้านใส่ อ๋อ
ฉันแต่งหน้าแล้ว
<laughs> กุ้งกิ้งนิดนึง
เรื่องหัวพี่ขวัญแต่จริงๆแอบเล็งยี่ห้อนี้ชอบมากเหมือนกันยี่ห้อนี
อันนี้คือยี่ห้ออะไรคะ
้
เออจริงๆพี่เป็นคนซื้ออะไรไม่ค่อยดูยี่ห้อแต่ยี่ห้ออะไรนะคะนี้อ๋อเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์ค่ะ
<laughs> เขาใส่สบายไง
ต้องรอเซล มากดี
เรียมแทน
เออ
มาก
โทนมาก
นี่มันแบบมันไม่รัดไม่บีบหัว
ยี่ห้อนี้ดีมาก
อ๋อ
ใช
จริงๆเขาทำเครื่องหัวแต่งงานด้วยนะจ๊ะยี่ห้อนี้
่ อ๋อใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ยพี่พี่ขวัญช้อปปิ้งยังไงคะหมายความว่ากดซื้อหรือ
อันนี้มีเฟนดิ
ก็ออนไลน์อย่างเดียวเลย
ว่าเวลาไปเมืองนอกออนไลน์อย่างเดียวอ๋อแป่ลว่าอยู่
ใช
ออนไลน์
บ้านเนี่ยไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะกดออนไลน์ช้อป
ออนไลน์
เวลาเราพักผ่อนด้วย
ปิ้งด้วยนะ
ออนไลน์
อ๋
เวลาที่พี่แบบมีเข้าเครื่องอ่ะพี่จะ
ไม่
อ
มีเครื่องแบบว่าให้ไปนอนแล้วแบบว่าความดันออกซิเจนให้เซลล์
อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปดู
อ๋อก็ช้อปปิ้งเลยนะ
ดี
เครื่องช้อปปิ้ง
ใช่มันทำอะไรไม่ได้ฉันอยู่ในห้องนั่นแหละเป็นเวลาช้อปปิ้ง
คือเราช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์หรือว่าช้อปปิ้งผ่าน พี เอ อย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างพวก Chanel Hermes อะไรเงี้ยก็จะผ่าน
ค่ะ
พี เอ ไปแต่ว่าถ้าบางเนี้ยมันไม่มีเมืองไทย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องออนไลน์
เราก็ออนไลน์เอาใช่
ออนไลน์เอาอ๋อ
แล้วเสื้อผ้าอะไรที่เป็นแบบ everyday look ที่พี่ขวัญชอบเช่น
ชอบซื้อบ่อย
กางเกงยีนหรือว่าใส่กางเกงยีนไหมคะ
ไม่ใส่ชอบใส่เดรส
ชอบใส่อ่าเด
ๆเอ
เพราะมันเหมือนแบบเดรส
รสยี่ห้ออะไร
อ
ตัวเดียวแต่ก่อนชอบโดเช่มากเพราะมันเขาจะออกทรงมาเหมือนเดิมเป็นแขนกุดแล้วก็เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆพอใส่เสร็จก็รูดซึบเสร็จเลย
อืม ค่ะ อ่า
เออ
ได้เสื้อตัวใหม่จริงๆทรงเดิมตลอดเลยนะเหมือนกันทุกวันเลย
แต่ว่าเขาเปลี่ยนแต่เขาเปลี่ยนลายเรื่อยๆไง
แต่เขาเปลี่ยน
เปลี่ยน
ดอเช่
ลาย
ลาย
แสดงว่าเดรสนี่คือต้องไปกับดอเช่เมื่อกี้พูดถึง
ใช่
Hermes เอา Hermes ไปที่ชอบที่สุดอยากจะมีบุญ้ตาได้ดูนิดนึงค่ะขอดูหนิดนึงค่ะพี่
สู
ใบที่ชอบที่สุดเหรอคะ
ขวัญ อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งมันจะเป็น shiny
อ่าฮะค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็น matte หมดเลย
อ๋
อ๋อ
เป็นแบบว่าเป็นหนัง matte แต่เขาบอกว่า matte มันยิ่งใช้อ่ะมันจะยิ่งเงาแล้วมันจะยิ่งสวยค่ะ
อ สีอันนี้อะไรคะ fuchsia เหรอ ยิ่งสวย
อืม
ก็เนี่ยก็จะเป็นแก๊ง matte
อันนี้สีอะไรคะ
ช็อกหมดเลย
อันนี้สี Rose Shocking ค่ะ อันนี้ Mimosa
ค่ะ ได้ใช้บ้างหรือยังคะ
ได้ได้ใช้ค่ะ จริงๆไม่ใช้ทุกใบเลยนะ พี่บอกแล้วถึงมันมูลค่าสูงอ่ะเราก็ต้องใช้ เพราะไม่งั้นมันจะแบบมันจะยิ่งสูงหนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าเอามาแล้วมาเก็บมันก็เปลือง
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ตังค์นะเออแต่พอเราใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันเราคุ้มค่ามันได้
ค่ะ เราได้ใช้
แต่พี่ขวัญอยู่บ้านนะช่วงหนึ่งอยู่บ้าน
ใช้ เออใช่
<laughs> อันนี้พิเศษไหมคะ
<laughs> ถ้า อันนี้ก็จะเป็นหนังดิสะหนังหนังออมเป็นพวก ombre ค่ะพี่เป็นคนชอบ ombre มากเออใช่
อ
อ๋อแต่หมายืถึงถุงพลาสติกในขณะที่อันอื่นไม่ใส่ถุงพลาสติกคะ
ม
เพราะว่ามันเหลือง
วิธีเก็บอ๋อเหรอ
ใช่ มันจะเหลืองค่ะเนี่ยนี่ขนาดเก็บใส่ถุงพลาสติกจริงๆมันจะขาวกว่านี้
เป็นข้อมูลเป็นข้อมูล
อ๋อ
ไอตัว ombre มันจะเหลืองขึ้นเรื่อยๆค่ะถ้ามันโดนอากาศ
อ๋อจริงเหรอคะ
พี่ก็เลยคิดว่าเราใส่ซิปล็อกมันจะไม่เหลืองไม่
อุ้ยเหมือนกันเลยเมื่อกี้
อุ้ย ไม่เหมือน
อ๋อเป็นเคลลี่กับเบอร์กินเคลลี่กับเบอร์กิน
ใช่ ใช่อันเนี้ยอันนี้มาตั้งแต่หายากมากคือมันเป็น ombre ช่วงหายากมากๆใช่
อันนี้ขวัญซื้อ resale หรือซื้อ shop
ก็ shop ก็ได้บ้าง แต่ว่าบางอัน
อ๋อ
shop ไม่มีอย่างเนี้ย ombre เมืองไทยไม่เข้า เราก็ต้องซื้อ resale เท่า
resale
อุ้ยตายแล้วไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอยเลย
พี่ขวัญนี่ใส่จริงเหรอไม่มีรอยเลยเธอไม่มีรอยนะจ๊ะ
จริ ง
อันนี้น่าจะเป็นใบที่เยินที่สุดของพี่ค่ะ
สีนี้สวยจัง
ใบนี้หายากมากที่มันเป็นสีเทา
ขาว
แล้วมันก็เลยหายากสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้โหแต่ละใบ
แต่นี้ไซส์ใหญ่กว่ายี่สิบห้า
อันนี้เป็นใบเดียวที่ใหญ่ที่สุดยี่แปด
ที่ยี่สิบอันนี้ยี่สิบแปด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่ขวัญคะไม่มีใบแบบหนังธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
หนังธรรมดาก็มีใบนี้ที่แบบว่าพี่ดีใจมากที่ได้มา
อ่าแสดงว่าต้องพิเศษสีไม่ธรรมดาแน่นอน
ไม่เพราะสีมันแบบ
อ๋
อ่าว่าแล้ว
รวมทุกสิ่งอย่างลงไป
อ โอ้ยน่ารักมีใบไหนที่เป็นแบบอยากได้มากแล้วยังไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยมีไหมคะ
น่ารักมากจริง
จริงๆมีค่ะ
มีเหรอ
รออยู่แต่คิดว่าน่าจะได้
โอ้
โอ้โห
ย hint พี่ขวัญ hint นิดนึงได้ไหมคะมันคืออะไรคะมัน
เออ
มันคือมันคือเพื่อนของใบนี้เดี๋ยวเอาลงมาให้ดู
คือใบ
มันคือเป็นเพื่อนของใบนี้แต่มันสีขาว
โอ้ยแต่มันเป็นอะไรนะคะ
สีขาว
อ๋อสีขาว
มาสีขาวอยู่ใบนี้เป็นใบที่ชอบที่สุดอะถ้าถามว่าทั้งหมดในเนี้ยค่ะคือชอบใบไหนคือชอบใบนี้
แต่ว่าใบไซส์นี้มีทำเป็นหนังธรรมดาไหมคะ
สี
เอ่อยี่สิบไม่มีนะคะ
อ
ถ้าเท่าที่เห็นไม่
ปลอดที่
ืม
มีไซส์ยี่สิบ
ที่ถามคือคุณอยากได้อยู่ซ้ำมาหนังธรรมดา หน้าต่างในนี้น่าจะบานละสามแสน
อ่า
ซื้อไม่ไหวหนูไม่เอาหน้าต่างเลย
<laughs> หน้าต่างมาละสามแสน
ไซส์นี้น่าจะล้านหนึ่งไงนี่เห็นครั้งแรกที่บ้านพี่ขวัญนะ
เอ็นดู อืม
เออ
กล่อง limited เขาก็จะเป็นอะไรสีน้ำเงิน ถ้าอันไหนที่เป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นพวก limited ค่ะ
อ๋อ ใบไหนที่คุ้มค่าแก่การลงทุนคะคือเรารู้อยู่
อ่า
ค่ะ
แล้วว่า Hermes เนี่ยคุ้มค่าแก่การลงทุน แต่ว่าแบบใบไหนที่เป็นเหมือนแบบ basic คือแบบควรจะมีหรือว่าแบบคลาสสิก
ก็อาจจะเป็นหนังธรรมดาก่อนนี้นะคะ
อ๋
ใช่หนังธรรมดา
ใช่เพราะ Hermes เนี่ยซื้อไปราคาขึ้นแน่นอนเนี้ยค่ะ
อ อ
เราก็รู้สึกว่าเอือเราไม่ขาดทุน
ม
แนะนำ Birkin หรือ Kelly ก่อนอ่ะ
เออแนะนำ Birkin หรือ Kelly ก่อนคะ
อันนี้แล้วแต่คนใช้คนชอบจริงนะ สมัยหนึ่งอ่ะ Birkin แพงมาก มีบางสมัยก็
อืม
Kelly แพงมากเออ
เคลลี่แพงมาก เอาแล้วแต่เราชอบงี้ใช่ไหมคะ
เราก็ลองดูว่าตอนนี้มันอาจจะแบบไอ้นี่แพงอยู่เราไปซื้ออันถูกก่อนก็ได้
อ๋อแล้วเดี๋ยวก็กลับมา
เพราะเดี๋ยววันหนึ่งมันก็แพงใช
ใช่
่
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใบนี้คอลเลคชันที่แล้วเอง
ชาแนลมันน่ารักตรงที่มันชอบทำลาย
เหรอ
ใช
limited อะมันจะไม่เหมือน
่
Hermès อย่างหนึ่งคือมันจะมันไม่เหมือนกันค่ะชาแนลมันจะเป็นแบบ
ต้องนก
โอ้ยอันนี้น่ารักมาก อันนี้คือ
อันนี้เป็นฟรุ้งฟริ้งเป็นพี่ขวัญ
อันนี้คือกรงนก
ใช
มากเอ่อ
อุ้ยพี่ขวัญน่ารักมาก
เนี่ยชาแนลจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นกคู่ด้วยนะคะ
เหรอ
ใช่น่ารัก
เฮ้ยน่ารัก แล้วก็มีหินสีด้วย พี่ขวัญนี่ได้เมืองไทยหรือว่าเมืองนอกคะ
เมืองไทยหมดเลยค่ะ
หุย้
โอ
ชาแนลก็มีความ Hermès แหละ ต้องซื้อเยอะเขาถึงจะเอาของมาให้ดู
ชาแน
<laughs>
เดิน
ลนี่ที่แบบว่า loyalty กับเขามากไปเมืองนอกแล้วไปเห็น
อุ๊ย
แล้วก็บอกก็โทรมาถามเลยค่ะว่ามีไหมถ้ามีจะไม่ซื้อที่นั่นจะกลับมาซื้อเมืองไทย
อ๋
เขาบอกเขามี
มีเขาก็เก็บไว้ให้เราเออ้
อเขาก็หาให
พี่
อะไร
แบบ
นี่คือไฟฉายใช่ไหมคะ
ชอบ ไฟฉายค่ะ
ทุกชิ้นเป็นแบบอันนี้มากเลยอ่ะ
ไฟฉายค่ะ เรารู้กันแล้วนะว่าพี่ขวัญนี่เป็นสายฟรุ้งฟริ้งแล้วก็เป็นคนที่มี detail มากแต่อยากจะรู้อะไรที่พี่ขวัญไม่ใส่คะ
หวานหวานเออ
ที่ไม่ใส่จริงๆคือเกาะอก
อะไรอะ
อ๋
อ๋
พอรู้สึกว่าใส่ยังไงก็
อ
อ
ไม่สวยตอนเราอวบนิดนึงมันก็เราก็ไม่มั่นแล้วมันก็ดูเธอดูเนื้อมันอะไรเยอะขนาดนั้นอย่างเงี้ย
ก็ไม่มั่นใจละอ๋อ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมามันก็เริ่มกลับมาเห็นไหอีกก็ไม่มั่นใจ
อ๋อพอเริ่มหอม
อื
อย่าเลยใช่
แล้ว เพราะว่าเมทาเพราะเมตาช่วยได้
ม ผอมเพราะอะไรเออถูกถูกถูก
ใช่
ชาริสเมตานะจ๊ะ ต้องบอกก่อนว่าพี่ขวัญมี gap ระหว่างการมีน้องคนโตกับน้องคนเล็กวิวัฒนาการในการเปลี่ยนการแต่งตัวหรือเปล่าหรือ
มีแก๊ปเยอะอืม
จริงๆก็มีเปลี่ยนไปบ้างค่ะเมื่อ
ค่ะ
อืม
ก่อนจำได้พี่ไปเปิดรูปตายแล้วเราเคยใส่ชุดพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะกล้ากลับไปใส่หรือเปล่ามันตอนนั้นมันก็ดูแบบฟุ้งฟิ้งไปมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เปลี่ยนแม่เปลี่ยนมุมมา มุมนี้ที่สุดของแจ้
เออ แอบเห็นห้องสปา
อยากเห็น ฉันเคยไปทำแล้วออกซิเจนอันนั้นน่ะ bed chamber อะไร
มันคือเครื่องอะไรคะพี่ขวัญ
มันคือ
อยากให้พี่ขวัญอธิบายนิดนึง
Hyperbaric Chamber ค่ะเหมือนเป็นความดันอะไรแล้วก็เป็นความกดอากาศทำให้ร่างกายเราเหมือนแบบสร้างเซลล์อะค่ะให้เซลล์มันทำงานได้ดีขึ้น
อ่า ค่ะ
อยากไปดูมุมอื่นๆอีกค่ะ มีมุมไหนคะพี่ขวัญโอ้ได้ข่าวว่ามุมของน้องแทน
มีมุมไหนอีกไหมคะ อ่า
อ๋อด้วยความที่เราอยู่บ้านมาหลายปีละสอง
ค่ะ
ค่ะสองปีโควิด
ปีแล้วมั้งนี่ไม่ได้ไปไหนใช้ออนไลน์ซูมอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็เบื่อมากก็เลยติดต่อข้างบ้านว่าแบบว่างไหมขอซื้อแล้วเขาขายอีกแล้วมาต่อมาเนี่ยทำห้องนี้ใหม่ทำบ้านตรงนั้นใหม่ขยายเพิ่ม
โอ้โ
แต่ปรากฏว่า
อ๋
ห
พอกำลังจะทำก็บอกพี่นัทพี่นัทพี่นัทข้างๆอ่ะลองถามอีกนิดนึงได้ไหม
อ
ก็คือขยับไปสองหลังค่ะ
ก็ อ่าปรากฏว่าเขาขายอีกค่ะพอว่างอยู่เราก็เอ๊ะทำยังไงดีพี่นัทบ้านก็ถ้าไป
ขายอีก
renovate มากก็เสียดายตังค์เพราะเดี๋ยวเราก็จะ
ว่าง
เพราะเดี๋ยวจะทำอยู่แล
ทุบใช่
้ว
ค่ะค่ะ
เราก็เลยเออทำเป็นห้องเล่นให้น้องแทนแต่ปรากฏไปไปมาเอ้ยน้องแทนไม่ได้ออกไปเรียนรู้ไม่ทำอะไรเลยเราก็เลยหาคุณครูมา
อ๋อต้องอยู่นะอืมค่ะ
เลยข้างบนทำเป็นห้องโรงเรียนเป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียน
โรงเรียนสำหรับน้องแทน
ใช่ให้น้อง
ใช่ก็คือเป็น
ใช่ค่ะเป็นโรงเรียนจริงๆก็ให้ครูที่มาสอนที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พี่ขวัญจะพาเดินไปดูได้ไหม
ไปดูเลยดีกว่าอยากไป
อยากอยากโชว์
คะ
ดู
ใช่ค่ะ
ขอชมค่ะ
ค่ะเป็นห้องห้องเหมือนแบบฝึกพัฒนาสมองสองซีกได้ดี
ชื่อฮิการุเนี่ยเหรอคะรู้
ฮิคารุมาจากญี่ปุ่นก็เป็นหลักสูตรของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือเรียนไประดับหนึ่งอะเด็กที่เรียนอะจะต้องไปพัฒนาที่ญี่ปุ่นต่อเขาให้เด็กมีสมาธิให้จ้องไปที่ไฟอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราจ้องเราก็ให้เด็กหลับตาเราก็จะเห็นแสงออกมานั่งไปแป๊บหนึ่งอะแล้วจะถามว่าอันเนี้ยอยู่ในมือไหนหรืออยู่อะไรอะเขาจะชี้ตอบได้โดยที่แบบสมองเรามันไม่ได้อะแต่เหมือน
อืม เขาจะรู้โอ้โห
ขนาดหลับตา
เหมือนเขาใช้ข้างในอะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ขวัญมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณนะคะที่มา
ที่สุดที่สุดค่ะ
ที่เปิดบ้าน
เยี่ยม
ที่สุดคือมากวนพี่ขวัญนานมาก แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าได้ดูในหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นในประเทศประเทศไทย
จริงจริง
แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยดีกว่า เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมพี่ขวัญอีกไม่ใช่อะไรคะอยากจะมาอยู่ห้อง
เชิญนะคะ
Oxy Oxy Lab ต้องขอบคุณพี่ขวัญแล้วก็มีของฝากจาก
<laughs> เชิญเลยค่ะค่ะ
Skin Lab ค่ะ ให้พี่ขวัญค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
แล้วอย่าลืมไปซื้อชาริสมานะคะ ขวัญฝากอะไรนิดนึงไหมคะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าใส่ใจในเรื่องของสุขภาพอะค่ะว่าขวัญก็มั่นใจว่าถ้าเราสุขภาพดีเนี่ยเราก็จะได้รูปร่างเราก็จะได้ความสวยงามตามมาบางคนก็จะเน้นว่าเราอยากสวยเราอยากผอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตามมาด้วยผลที่ไม่ดีกับต่อสุขภาพอะค่ะขวัญอยากเน้น
ค่ะ
อืม
ว่าคนเราจะสวยจะดีได้เนี่ยมันมาจากสุขภาพข้างในให้ดีจริงๆดีกว่า
เซลล์ต้องระดับเซลล์
ใช่ต้อง
ใช่ค่ะก็ขอฝากไว้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตามตามแม่ขวัญก็พอค่ะ
ตามแม่ขวัญค่ะ
เพราะว่าแม่ขวัญสุดมาก
ที่สุดค่ะ
จริง ๆ
นอกจากตามแม่ขวัญแล้วก็ช่วยตามป้า
ตามแม่ไปค่ะ
ป้ามิ้งกับป้าเฟิร์นด้วยค่ะ
<laughs>
ที่รายการขอดูหน่อยนะคะ ช่อง Tart and Tan นะคะ
ค่ะ
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็ subscribe แล้วก็ดิ่งนะคะ
<laughs>